สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผมคลิปนี้มาพูดเรื่องปุ๋ยผักสลัดหน่อย ปุ๋ยผักสลัดแน่นอนครับ มันก็ปุ๋ย AB นี่แหละ แต่ถามว่าในแต่ละฤดูเนี่ย สภาพอากาศมันแตกต่างเนาะ และปุ๋ย AB เหมือนเดิมไหมเหมือนเดิมครับ แต่ว่าในส่วนของ AB เนี่ย ก็จะมีการปรุงแตกต่างกันในแต่ละฤดูออกไป เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าแต่ละฤดูเนี่ย อย่างฤดูเนี้ย ฤดูร้อน แน่นอนครับ หลายคนว่าสูตรเดิมนั่นแหละพี่ แต่ว่าลดปริมาณเอา ผมไม่ได้เถียง แต่ว่าอันนี้ของใครของมันนะ ในส่วนที่ผมใช้ก็คือ แต่ละฤดูเนี่ย ก็จะขยับสูตรออกไป เพราะว่าอย่างฤดูหนาวไม่ต้องพูดถึงครับ ของใครก็ใหญ่ของใครก็ง่ายปลูกได้สบายโต แต่ไปวัดกันที่น้ำหนัก <laughs> ไม่ใช่ไปวัดกันที่รสชาติครับ ส่วนฤดูร้อน ตรงนี้สำคัญครับ บางทีร้อนมากๆ แก้แล้วแก้อีกทำไมรากยังเน่าอยู่ อันนี้ปุ๋ยก็มีส่วนนะครับ ซึ่งแต่ละคนก็ต่างกัน แล้วอีกอย่างหนึ่งครับ ฤดูฝน บางทีเราใช้อยู่ อย่างไม่ได้ใช้พลาสติกคลุมเหมือนผมเนาะ หน้าฝนฝนตกมาเจอน้ำฝนเอาเดี่ยงไปอีกแล้วตรงนี้ก็มีส่วนครับ เพราะว่าปุ๋ยแต่ละฤดูผมจะขยับเรื่อยๆ ไม่ได้ตายตัวว่าต้องเป็นแบบนี้อย่างนี้วันนี้พามาดูครับ เติมปุ๋ยผักสลัดช้า และก็จะมาพูดเรื่องปุ๋ยด้วย เป็นยังไง ขออนุญาตสลับกล้องครับวันนี้จะมาเติมปุ๋ย B ครับ เพื่อนๆงง อ้าวต้นพันธุ์รุ่นนี้แล้วเพิ่งมาเติมปุ๋ย B พี่หลอกกันหรือเปล่า ไม่หลอกครับ เพื่อนๆที่ดูคลิปผมบ่อยๆ อันนี้คือรุ่นที่ปั๊มผมเสีย แล้วผมไม่มีเวลาเติมน้ำ ผมก็ได้ต้นพันธุ์ที่มันเบียดกันอยู่มันก็เลยยืด แล้วช่วงนั้นก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนด้วย ผมก็ปลูกครับ ส่วนพวกนี้ เอ้า พี่ทำไมต้นพันธุ์ผักพี่ปลูกแล้ว ผมเติมปุ๋ย A เมื่อ3 วันก่อนนะ ผมไม่มีเวลาก็เลยจะมาเติมปุ๋ย B วันนี้ทำไมผักเหมือนเติมปุ๋ย B แล้ว ยังแต่เนี่ยคือการใช้น้ำปุ๋ยเก่าปลูกผักครับ คือมันเป็นน้ำปุ๋ยที่เหลืออยู่ ผมทำคลิปไปก่อนหน้านี้ครับ ก็คือมันมีน้ำเหลืออยู่จากการปลูกผักนั่นแหละก็เติมน้ำไปเลย ผมพูดง่ายๆตามสไตล์ผมนะ ผมก็เติมน้ำให้มันเต็มไปเลย <coughs> จากนั้นก็ปลูกผัก แล้วก็ใส่ปุ๋ย แต่การใส่ของผมผมไม่ได้ลดปริมาณ ผมใส่ปริมาณปกติทีนี้ก็จะมีข้อถกอีกอย่างหนึ่งอ้าวพี่ในใส่ปุ๋ยในปริมาณปกติ พี่ใช้น้ำปุ๋ยเก่าทำไม ก็ช่วงนั้นปั๊มผมเสียแล้วผมไม่มีเวลา ผมก็เลยปริมาณน้ำที่มีมันใช้จำกัดเนาะผมต้องลดรดฝรั่งรดไผ่รดพริก แล้วก็รดผลไม้ผมรดมะพร้าวผมมันเยอะไง การใช้น้ำก็ต้องแบ่งสรรปันส่วนกันไป ดังนั้น ก็ใช้น้ำปุ๋ยเก่าเนี่ยผสมน้ำใหม่ปลูกไปเลย เคยทำไหมเคยทำบ่อยครับ ปลูกซ้ำได้กี่ครั้ง หลายครั้งครับ แต่ครั้งที่3ที่4นี่ไม่ควรแล้วครับ3 4มันไม่สวยแล้ว ควรเปลี่ยนน้ำใหม่เลย แต่เอาจริงๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะปลูกแบบเนี้ย ไม่ควรใช้น้ำปุ๋ยเก่าเหมือนผมหรอกนะครับ แต่ถ้ามันด่วนฉุกละหุกจริงๆ หรือขี้เกียจเหมือนผมเนี่ยเอาง่ายเนี่ยผมพูดไม่อายหรอกคือถ้าเราขี้เกียจเนี่ย หรือเราประหยัด แน่นอนครับ การทำอะไรก็แล้วแต่การลดต้นทุนเป็นเรื่องสำคัญ ใช้ซ้ำได้ แต่ว่าการใช้ปุ๋ยเนี่ย มันก็ใช้ปริมาณเดิม มันก็ได้ประหยัดแค่เวลากับน้ำแค่นั้นครับ ผักโตไหมโตสวยครับ ปกติผมก็ขายอยู่ ผมก็ทำอยู่ทำมาเยอะทำบ่อยด้วย แค่นั้นเลยครับ ทีเนี้ยอย่างฤดูปกติเนี่ยการใส่ปุ๋ยจะอยู่ที่อย่างของผมปุ๋ยยืนพื้นที่4 ซีซีต่อน้ำ1ลิตรเนาะ แล้ว กล่องปลาเนี่ยผมตี40ลิตร ถ้าไม่ใช่ฤดูร้อนปกติเติม4 ซีซีเนี่ยตีไปกล่องละอย่างละ160เนาะแต่ผมเติมเกินครับกล่องละอย่างละ175ลูกสวนผมบางคนกล่องละอย่างละ180เพื่อเร่งผักให้มันรีบโตแต่พอฤดูร้อนเราทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับ ต้องลดปริมาณ การใช้ปุ๋ยด้วยซึ่งปุ๋ยเราเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงสูตรแล้วก็จริงแต่ว่า ผมไม่แน่ใจหรอกครับว่าบ้านเพื่อนๆเนี่ยมันร้อนเท่าบ้านผมหรือเปล่าหรือว่ามันร้อนกว่าผมหรือเปล่าดังนั้นนะผมจะแนะนำทุกๆคนว่า ตอนนี้กล่องกุ้งเหลือจากกล่องละ100เป็นกล่องละ90ซึ่งฤดูปกติจะใส่100หรือถ้าใครอยาก oversize ก็ใส่110 ซีซีได้ ช่วงนี้ให้เหลือแค่90กล่องปลา ช่วงนี้ให้เหลือแค่150พอเฮ้ยกล่องกุ้งให้เหลือ90นะกล่องปลาจาก660คือมาตรฐานเนาะปกติจะใส่เกินกันอยู่ที่175ตอนนี้ลดเหลือ150กันนะครับแต่ที่สวนใส่160เพราะว่าผมมั่นใจในสภาพแวดล้อมโรงเรือนสวยๆผมที่มันหักนี่แหละ ผมว่ามันไหวผมก็เลยใส่160ก็ปรับใช้เอานะครับในส่วนตรงนี้ ปัญหารากเน่า เดี๋ยวทำคลิปแยกครับผมไม่เจอหรอกถ้าเป็นเมื่อก่อนที่เริ่มปลูกนะเจอแต่เดี๋ยวนี้ไม่เจอครับไม่ใช่ปัญหาของผมด้วย ปัญหาผมก็คือ ทำยังไงผักมันโตทันขายแค่นั้นนะครับนั่นคือปัญหาผมอย่างวันเนี้ยที่ผมจะขายผักสลัดวันเนี้ยที่ผมจะต้องเอาไปส่ง ที่เราขาดเลยคือเรดโอ๊กโอ้แต่ก็พอดีได้พี่ที่แกอยู่เกษตรอำเภอแกเอาปุ๋ยกับเมล็ดพันธุ์ผมไปปลูกคือให้แฟนแกปลูกที่โรงเรียนแกด้วยผมก็เลย พี่ครับผมขาดเรดโอ๊ก ก็ไปแย่งเขาครับได้ครับแค่นั้นแหละครับต้องมีคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับเพื่อนคนใดทำผักสลัดอยู่เจอปัญหาคอมเมนต์ถามนะครับถ้ามันง่ายผมพิมพ์ตอบไปเลยถ้ามันยากผมทำคลิปให้ดู ซึ่งถ้าถามผมว่ามันยากไหมทุกคนมีแนวทางในการจัดการของตัวเองหมดครับแต่ว่า วิธีการของใครแต่ละคนเนี่ยมันก็ต่างกันออกไปก็ดูหลายๆคนเข้าไปปรับใช้แต่ถ้าดูแนวผมก็ง่ายๆแบบนี้ฮะเพราะว่าผมขายผักสลัดให้ร้านอาหารญี่ปุ่นให้โรงแรม5ดาวอยู่แล้วซึ่งลูกค้าก็ไม่ได้ติไม่ได้อะไรครับผักก็มีคุณภาพตลอดเพราะผมต้องทำขายตลอดทั้งปีครับในส่วนนี้ทุกวันต้องมีผักยิ่งมีเทศกาลใหญ่ๆอย่าง MotoGP อย่างอะไรที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โห ปลูกกันแบบแทบจะ 150% คือมันต้องมีเกินที่มีครับก็ต้องช่วยกันไปในส่วนตรงนั้นคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ